Maglev คือรถไฟที่วิ่งได้เร็วอย่างกับเครื่องบิน เป็นเหมือนจรวดทางเรียบที่จะเปลี่ยนการเดินทางของคุณในอนาคตได้เลย การเดินทางด้วยเครื่องบินเหมือนจะเร็ว เพราะเครื่องบินสามารถบินเร็วได้ถึง เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่คุณต้องไปขึ้นไกลถึงนอกเมือง และเสียเวลาเช็คอินเยอะ ถ้าคุณบินจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ อาจใช้เวลาบินแค่ชั่วโมงเดียว แต่คุณต้องฝ่ารถติดไปสนามบินหนึ่งชั่วโมง แถมต้องเช็คอินก่อนหนึ่งชั่วโมง รวมใช้เวลาเดินทางทั้งหมดถึงสามชั่วโมงครับ ถ้าคุณมี Maglev เป็นรถไฟแม่เหล็กที่เร็วกว่า หกร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เป็นทางเลือกที่พาคุณจากใจกลางกรุงเทพไปเชียงใหม่ได้ในชั่วโมงครึ่ง เร็วขึ้นเท่าตัว คุณจะเลือกเดินทางแบบไหน ถ้าราคาพอๆกัน ผมเลือกนั่ง Maglev แน่นอน Maglev เป็นยานพาหนะลูกครึ่งที่เร็วเหมือนเครื่องบิน แต่ผู้คนเดินทางได้สะดวกคล่องแคล่วเหมือนรถไฟ เพราะทำสถานีได้ในตัวเมืองเลย เครื่องบินเหมาะที่จะใช้เดินทางระยะไกลครับ แต่จะขาดประสิทธิภาพในการใช้พลังงานและต้นทุนเมื่อบินน้อยกว่า เจ็ดร้อย กิโลเมตร ปี สองพันสี่ จีนซื้อเทคโนโลยีจากเยอรมัน เปิดให้บริการรถไฟ Maglev หรือรถไฟแม่เหล็ก เป็นรายแรกของโลก ที่เมืองเซี่ยงไฮ้จากสถานีหลงหยางไปสนามบินนานาชาติผู้ตงระยะทาง สามสิบ กิโลเมตร ด้วยงบประมาณ สามหมื่นหกพัน ล้านบาท เฉลี่ยกิโลเมตรละ หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท ใช้ต้นทุนมากกว่ารถไฟฟ้าความเร็วสูงที่ผมเล่าให้ฟังในคลิปด้านบนถึงเท่าตัว รถไฟ Maglev วิ่งให้บริการได้เร็วถึง สี่ร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งได้เร็วสุดถึง ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง กลายเป็นรถไฟที่วิ่งได้เร็วที่สุดในโลกที่เปิดให้บริการและครองสถิติโลกยาวนานมา สิบเจ็ด ปีถึงทุกวันนี้ได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นการเดินทางด้วยความเร็วสูงที่มีประสิทธิภาพมาก ตรงเวลาถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ ปลอดภัยไร้ที่ติ ค่าตั๋วเพียง ห้าสิบ หยวน หรือ สองร้อยห้าสิบ บาท โดยใช้เวลาเพียง เจ็ด นาที ยี่สิบ วินาที เร็วมากๆ และตรงเวลาสุดๆครับ Maglev ทำงานยังไง Maglev ย่อมาจาก Magnetic Levitation รถไฟลอยตัวด้วยพลังงานแม่เหล็ก ใช้แรงผลักของแม่เหล็กไฟฟ้าที่ติดอยู่ใต้ท้องตัวถังและพื้นราง ทำให้รถไฟยกตัวลอยขึ้นจากราง สิบ มิลลิเมตร เป็นระยะห่างที่น้อยมาก พอที่จะวางกล่องแผ่นซีดีเกมได้แค่นั้นเอง เมื่อบรรทุกผู้โดยสาร ระบบคอมพิวเตอร์จะช่วยควบคุมการลอยตัวไว้ให้สูงเท่าเดิม แล้วสลับขั้วเหนือและใต้ที่พื้นรางอย่างรวดเร็ว สร้างคลื่นแม่เหล็กเพื่อจะขับเคลื่อนรถไปข้างหน้าเหมือนเล่นกระดานโต้คลื่น เร่งความเร็วของรถได้โดยการเร่งความเร็วของคลื่นได้เร็วถึง ห้าร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยลอยตัวสูงจากพื้นแค่ สิบ มิลลิเมตรแค่นั้นเอง เป็นระบบที่ไม่ต้องมีคนขับ ตัวรถไฟและรางทำงานร่วมกัน ไม่ต้องมีเครื่องยนต์ ไม่ต้องมีล้อ รถไฟ Maglev จะลอยตัวจากราง และวิ่งได้อย่างรวดเร็วไปตามรางได้ โดยใช้พลังงานแม่เหล็ก ถึงแม้การลงทุนสร้าง Maglev จะสูงกว่ารถไฟความเร็วสูงเป็นเท่าตัว แต่เมื่อ Maglev ไม่มีล้อที่สัมผัสกับรางในการเดินทาง ก็ไม่มีการสึกหรอ ทั้งตัวรถและตัวราง ทำให้มีค่าใช้จ่ายในการดูแลระยะยาวถูกกว่า การพิสูจน์ความมหัศจรรย์อันน่าทึ่งของ Maglev คือต้องลองนั่งด้วยตัวเองครับ ระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติจะเร่งความเร็วขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยไม่ทำให้คุณรู้สึกถึงแรงกระชากใดๆ นิ่มมากๆ แต่พอคุณมองวิวไปนอกหน้าต่าง จะเป็นสุดยอดประสบการณ์มากๆ เหมือนคุณนั่งดูวิดีโอที่บ้าน ไม่เหมือนกำลังนั่งรถไฟเลย แม้เทคโนโลยีรถไฟ Maglev จะสุดยอดมากๆ เจ๋งทุกเรื่อง แต่น่าเสียดายที่ผ่านมาเกือบ ยี่สิบ ปี ทั้งโลกเพิ่งเปิดให้บริการเพียงแค่ หก สาย ซึ่งอยู่ในเอเชียทั้งหมด จีนมี สาม สาย ที่เซี่ยงไฮ้ ฉางซา และปักกิ่ง ที่เกาหลีใต้มี สอง สาย ที่โซลและแดจอน ที่ญี่ปุ่นมี หนึ่ง สาย ที่นางโงย่า และที่สำคัญ ห้า สายเป็นสายสั้นๆ ประมาณ สิบ กิโลเมตร ที่วิ่งได้เร็วแค่ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีแค่สายเดียวที่เซี่ยงไฮ้ที่ยาวสุด สามสิบจุดห้า กิโลเมตร และวิ่งได้เร็วสุด สี่ร้อยสามสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพราะรถไฟ Maglev แบบนี้ต้องใช้รางที่สร้างได้มาตรฐาน ซึ่งสร้างได้ยากมากๆ เพื่อรักษาระยะห่างตัวรถไฟลอยอยู่เหนือรางเพียงแค่ สิบ มิลลิเมตร ตลอดเส้นทาง ปี สองพันสิบห้า ญี่ปุ่นได้พัฒนารถไฟ Maglev รูปแบบใหม่ ชื่อ Maglev แอล ซีโร่ ที่สามารถทำความเร็วจากการทดสอบ ทำลายสถิติโลกได้เร็วถึง หกร้อยสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง เร็วเกือบเท่าเครื่องบินได้สำเร็จอย่างงดงาม บนเส้นทางทดสอบ Yamanashi Test Link ซึ่งมีความยาวถึง สี่สิบสอง กิโลเมตร และทดสอบวิ่งติดต่อกันได้เป็นระยะทางรวม สี่พัน กิโลเมตรใน หนึ่ง วัน และวิ่งทดสอบรวมมากว่า สาม ล้านกิโลเมตรแล้ว Maglev แอล ซีโร่ สามารถเร่งความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หกร้อยสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลาไม่ถึง สาม นาที โดยผู้โดยสารที่ทดลองนั่งแทบไม่รู้สึกเลย นิ่มมากๆ คุณจะรู้สึกนิ่มและราบเรียบยังกับปุยนุ่น เพราะตัวรถลอยเหนือราง ไม่มีจุดสัมผัสระหว่างตัวรถและรางตลอดการเดินทาง ปี สองพันยี่สิบ มีการปรับปรุงโฉมตามหลักพลศาสตร์มากขึ้น เพื่อให้วิ่งได้เร็วขึ้น